อาจารย์พีรพัฒน์นะก็มาลาลุงพลนะครับกลับกรุงเทพนะครับ
อย่าร้องอย่าร้อง
เฮ้ย ลุงจะร้องไห้เพราะด้วยความดีใจนะปลื้มปิตินะ
คือทุกคนเห็นแล้วมันคนไหลคนอะไร
ลุงพลก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็มีคนมาเข้ามาให้กำลังใจเยอะๆก็จะดีใจปลื้มปิตินะ ปลื้มใจนะครับก็จะร้องไห้นะครับ
คำคำว่านัดหมายคือเราไม่คิดว่าคนจะมาเยอะ ใช่ครับ วันเราระบุชัดเจน การจัดงานเราไม่ได้ เราไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง คร่าวๆก็คือวางวางเวลาไว้ที่กี่อย่าง แต่พองานเข้ามาตรงนั้นก็ขาดตรงนี้ก็ขาดตรงนั้นก็ยังไม่พอ
มันงานใหญ่ไง มันมันมันเดาไม่ได้ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะขาดเหลือ แล้วทุกอย่างทุกคน
อาจารย์ธีรชัดนะครับ
พอทุกคน
จะกลับเดินทางกลับ
มานี่เป็นรอยยิ้ม
ยูทูบเบอร์อาจารย์พิพัฒน์
แล้วก็กลับไปมันจะเป็นความภูมิใจไปด้วยเรามีส่วนเรามีส่วนร่วม
อาจารย์ก็ ฟาดเป็นชุดหน่อยนะ อย่าเอาแบบอย่าเอาแบบชุดไทยชุดอะไรไม่เอานะมาเป็นชุด
อ่าต่อไปเนี่ยมันได้แล้วเก่งมากนะ
โอเคครับ
เพราะว่ามันทำให้มัน
ฟาดฟาดนิ่มๆฟาดเป็นสุภาพ เอฟ ซี ไม่เข้าไปดู
ต่อไปฟาดนี้นะ
ครับ อย่าไม่เอานะชาติฟาดเป็นชุดแล้วชุดไทย ไอ้นั่นมาผมอาจารย์ฟาดไปเลย
มานครับเดี๋ยวผมจะฟาดทุกคนเลยนะต่อไปนี้นะ
ยกเว้นนันชาแนลนะคะยกเว้นนันชาแนล
รู้สึกว่า ทุกอย่างมันมาบวกเลย มานก็เริ่มจะอยู่ไม่ได้
นั่นแหละมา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 แล้วนะ
ขอบคุณทุกช่องนะครับ
ครับ
ช่องอะไรครับนี่ เขายังไม่รู้จักเลยขอบคุณ
ผมออมริชัดบีพีชแนลนะครับ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
เราเป็นสาย แต่ก่อนเขาเรียกว่า เจ็ดประจันบานเหลือสามนะ
โอ้ผมไม่รู้ครับ
แต่พวกเรายืนหนึ่ง เพราะว่าเรามั่นใจว่าคนคนนี้ ผู้ชายธรรมดาคนนี้เริ่มไม่ธรรมดาแล้ว
ครับ
เพราะว่ามีแต่คนรักนะครับแล้วก็องค์ปู่ต่างๆเนี่ย
กล้องหนู
สำเร็จถ้าไม่มีองค์ปู่ไม่มีวันนี้นะครับ มันร่วมแรงร่วมใจ
เราเรามีอาจารย์ดี
มีอาจารย์ดีครับ
แต่ตอนนี้อาจารย์หลงทางอยู่
มาที่ไอ้หลง
อาจารย์หลงทางอยู่นะ พี่ไม่ต้อง stop
หางานให้ตลอดเลย จะจะให้ผมไปนิมนต์ด้วยนะ
ผมบอกแล้วให้ไปนิมนต์
จริงดิ
แล้วพูดด้วยนะท่านนิมนต์มายิ้มหน้าไม่หุบแน่
เออ
แล้วก็ไม่ไปแล้วนะเชียร์คนนั้นคนนี้ไป
ตอนนี้ลงไปไหน
นิมนต์ ก็ผมว่าคงหลงแถวๆหลงทางแต่มองมางี้เอ้ยไปถึงไหนแล้วเนาะถึงไหนเนาะซ้ายขวา
ไปดาวลูกไก่
เพราะว่าพูดอะไรไม่ได้แล้ว ทุกอย่างสำเร็จคือบารมีเต็มรอบนะครับในความเป็นผมบารมีลุงพลเต็มรอบ
พี่ตาเชิญครับพี่ตาครับนี่นี่เจ้าภาพใหญ่ของเราพี่ตาเชิญครับเชิญที่เลยครับ เชิญหน่อยเชิญหน่อยเชิญหน่อย มามาครับมาครับเชิญอยู่ด้วยกัน
มาลา
ครับ เอฟ ซี
มีบ้างมารับลาบรรยากาศ
ลำลาลุงพลนะครับ
สนุกมาก
สนุกมากเลยนะครับ
ก็ช่วยงานนู่นนี่นั่นเล่นลุงยุ่งลุงก็ยุ่งช่วยกัน
อารันครับอารันเจออารัน
นู่นนี่ติดกันทั้งวัน
เนี่ยถ้าไปเห็นข้างหลังไม่รู้อีกเลยเนี่ยนึกว่าคนมาลดต้นไม้เนี่ย นี่คือชีวิตลุงพลเป็นอย่างนี้
เมื่อวานเมื่อวานนางรำสวยไหมที่พามา
สวยมากครับ
ครับสวย
เข้ากับเลย
ไม่ให้กลับได้ไหมสวยไม่ให้กลับได้ไหม ประมาณว่าใครมาใครมา มาอะไร
คิดดีทำดี
มาบูชาก็เป็นลำเลยอย่างเงี้ย มีนางรำ
พ่อปู่รักเสียงดนตรี สายธรรมะแล้วก็เสียงดนตรี ขอพรขออะไรทางดนตรี
เออไม่ใช่ ก๊อกก๊อกนิ้ว ก๊อกนิ้วออกออกช่องนะก๊อกก๊อกนิ้ว
เปิดแม่ได้เปิดตัวแม่
ตัวมาขนาดนี้
ทีมลุงพลใครไม่รู้จักนิสา
ไอ้ นิสาชาแนล
ฝากร้านด้วย
ระเบียงเคียงน้ำนะ
ระเบียงเคียงน้ำ
ขอบคุณค่ะ
โคราช
ขอนแก่นเลยพี่
โคราช
เมื่อคืนไปทานไปทานข้าวเจอกันเลี้ยงอาจารย์นะครับเนี่ย
เลี้ยงโอ้ย ผมผ่านไปแล้วผมไม่แวะโคราชยังรู้อะครับ
มีอะไรที่เป็นเมนูเด็ดที่ร้าน
ที่เป็น
ไปผมไปทานแล้วอร่อยมาก
อติโคราชที่ลุงพลชอบ
อร่อยครับไปที่นู่นต้อง
ห่อหมกทะเลก็อร่อย
มิสเตอร์รันครับฝากอะไรถึง เอฟ ซี หน่อยครับ
เอ่อ what you want to say some speak something
สนุกมาก
สนุกมากเลยนะ
เออ
คนช่วยงานกัน
เอ๊ะพวกเราเก่งภาษานะพวกเราฟังเป็นภาษาไทยได้เลยอ่ะ
ภาษาอังกฤษแต่เหมือนภาษาไทย
เราฟังรู้เรื่องด้วย
สวยมาก
เออเห็นไหม
สวยนะสวยมาก
เป็น แปลเป็นสวยมากเลย
พูดได้ไหม
มีภาษาอีกภาษาหนึ่ง
เอาพอละ
ติดมุ้ย
Yes.
แต่กีตาเอกกับนึกเมย์
เฮ้ย
อีพีอีพีเนี่ย
ยายยายยายโอ้ยเนาะยายสานี
เรื่องไหม
อาจารย์เสนรู้อาจารย์เสนรู้
เมื่อวานก็ขอบคุณอาจารย์ที่ไปช่วยนางรำด้วยกัน
ครับ
สุดยอดนะ
เอาเทเธอหน่อยเทเธอหน่อย
เราเราพยายาม
มาลาลุงไหมเหรอ
ผมอยู่ซอย
อ๋อเมื่อคืนฟาดเปล่า
ไม่คือไม่ได้ป้าเมื่อคืนอย่างนี้เดียว
เต้นเต้นเต้น
เนื้อที่สามเมตรให้เขาเดียวเลยเออเขาใกล้ไม่ได้
มาดิคุณสุเทพมาดิ
แต่เมื่อคืนเต้นมันเนาะ
ผมรับปาก
เต้นจนลืมปากกาเลยอ่ะ
รับปากลุงพลแล้วนะว่าไปจะฟาดใหญ่ไม่มีชุดแล้วนะ
อาจารย์ที่ได้ชัดเกิดฟาดเป็นชุด
ฟาดอย่างนี้ไม่เอานะอะไรมึงมามึงอะไรไงไปเอาแล้วเอาแล้ว
ครั้งเดียวมั้งวันนั้นอ่ะ แล้วไม่ลงไลฟ์ด้วยนะ
ใจคอไม่ดีด้วยโอ้ย
ลุงเดี๋ยวเรามีเรื่องหนึ่งที่เราจะมา
เขาเขาส่งมาเฮ้ยเป็นไรวะ
ก็พวกเราจะช่วยกัน
เรา ก็นิ่งไว้นิ่งไว้
ร่วมมือกันช่วยเหลือ
ว่าจะขึ้นไลฟ์ไหม
ครับครับ
ขึ้นไลฟ์อ๋อไม่เป็นไร
นี่ครับตัวเทพครับนะตัวเต็งนะครับตัวตึงนะครับ
เอาขอท่าเมื่อคืนหน่อย
ใครจะเข้ามาใกล้ๆกว่า
แบบกีดกันไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องรัศมีเท่าไหร่หนึ่งเมตร
ก็ได้ ขอกลับอีกทีนะ ทุกช่องนะครับผมขอเดินทางกลับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับ
ปลอดภัยนะครับ
อ่าเดี๋ยวขอกอดอีกทีกอดอีกที
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยกอดข้างหลังไม่ได้นะ
กอดลูก
กอดด้านหลังไม่ได้
เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่เห็น ไม่เห็นเลยเมื่อกี้
พี่ถึงก็บอกกอดลุงพลด้วย
ไปดูในช่องไหนบอกนะก็ไม่เห็น
ใช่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  กอดบ่อยไม่ได้ต้องมาบ่อยๆจะได้กอดบ่อย
พี่จ๋าครับ
ๆไม่ไม่รอหรอก
จะเจอกันที่โคราชนะครับเรา
เชิญทุกๆคนไปโคราชค่ะ นะเสร็จธุระพักเหนื่อยแล้วก็ไปพักผ่อนโคราชกัน เดี๋ยวจะดูแลค่ะ
เอฟ ซี ก็มาลาลุงพล
ก็เดี๋ยวมีเต็นท์สี่หลังที่วัดครับ
เอาลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มาทางนี้ก่อนมีคนขายให้ซื้อลอตเตอรี่ฮะลอตเตอรี่ให้ลุงพล
วันนี้เป็นวันดีครับเราเอาไปทุกคนครับ
ประทับใจมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้กลับวันนี้
ต่างคนก็มาล่ำลาลุงพลนะครับเดินทางกลับแล้วนะครับเพราะว่า เสร็จงานงานก็เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็ต่างหลั่งไหลมาลาลุงพลไปกลับ เดินทางกลับนะครับ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หนึ่งสองสาม
พี่
โอ้ยยาวละลุง
ใครอะไรเป็น
นี่นี่พี่ให้
สวัสดีครับทุกท่าน
สแกน
กวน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 หน่อยเอากวนอีกทีเอาเยอะ action กวนอีกทีไปไหนมาเลยนี่หลายช่องเปิดนะก่อน
อันนี้แหละ
ข ไปเด้อไป
ผมก็เอา
เร็ว
สุเทพครับสุเทพครับ ขอเชิญเก็บเต็นท์ก่อนครับ ไม่ได้ให้เป็นพระเอกมากไม่ได้เดี๋ยวดังใหญ่
อ๋อฉันลืมไปว่า เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ เดี๋ยวนะโอเคโอเคเดี๋ยว คิว อาร์ code ไม่ได้เดี๋ยวเอาอย่างงี้
ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ทีหลังแล้ว